สัญญาเวียนนาเพื่อปกป้องชั้นบรรยากาศโอโซน สวัสดีครับน้องๆ คราวที่แล้วเราได้รู้จักเจ้าสารอันตรายต่างๆ ที่เป็นตัวการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน จนทำให้เกิดเป็นรูรั่วขนาดใหญ่กันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสาร CFC ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็นต่างๆ สารเฮลอน ที่ใช้เป็นสารดับเพลิง คาร์บอนเตตราคลอไรด์ที่ใช้ในการผลิตยา และใช้เป็นน้ำยาซักแห้ง หรือน้ำยาทำความสะอาด เมทิลคลอโรฟอร์ม ที่ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตพื้นรองเท้า และอุตสาหกรรมสิ่งทอ เมทิลโบรไมด์สารเคมีที่ใช้รมฆ่าแมลงศัตรูพืช และรมผลิตภัณฑ์พืชก่อนการส่งออก เจ้าสารพิษเหล่านี้ มีส่วนผสมของคลอรีนหรือโบรมีน เมื่อลอยขึ้นไปถึงชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ก็จะไปทำปฏิกิริยากับโอโซนทำให้โอโซนอย่างพวกพี่หายไปจากชั้นบรรยากาศ และเกิดเป็นรูรั่วขนาดใหญ่ บางแห่งมีขนาดเท่ากับทวีปยุโรปทั้งทวีปเลยนะครับ เมื่อชั้นโอโซนเกิดรูรั่ว เจ้ารังสีต่างๆ โดยเฉพาะรังสี UVB จากดวงอาทิตย์ ก็จะเล็ดลอดเข้ามาถึงพื้นโลก ทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ยังส่งผลให้ระบบนิเวศวิทยาถูกทำลายด้วยนะครับ ทางองค์การสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการผลักดันให้ประเทศต่างๆ มาร่วมลงนามในอนุสัญญาเวียนนา เพื่อการปกป้องชั้นบรรยากาศโอโซน ประเทศต่างๆ ที่ลงนามในอนุสัญญานี้ จะต้องร่วมมือกันในการศึกษาค้นคว้า เฝ้าระวัง และแลกเปลี่ยนข้อมูลปริมาณการผลิต และการปล่อยสารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน และนับตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2528 จนถึงปัจจุบันนี้ มีจำนวนภาคีสมาชิกที่เข้าร่วมทั้งสิ้น 193 ประเทศแล้วนะครับ และประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกัน โดยเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกเมื่อปีพุทธศักราช 2532 ครับ ปัญหาชั้นบรรยากาศโอโซนถูกทำลายนี้ ถึงจะเป็นปัญหาระดับชาติ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องช่วยกันแก้ไข ซึ่งทำได้ไม่ยากเลยนะครับ แค่เราเลือกใช้เครื่องปรับอากาศ และตู้เย็นที่ไม่ใช่สาร CFC ลดและเลิกการใช้ผลิตภัณฑ์โฟม สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยลดการทำลายโอโซนลงได้ เพื่อทำให้โลกของเราสดใสน่าอยู่ เราต้องช่วยกันนะครับ โอโซนโอเค by you ชั้นโอโซนดีได้ด้วยมือคุณ